พี่น้องเอามาเบิ่งวิธีเอาหนังปลาตองออกเพื่อเราจะฟักลาบนะครับ นี่ครับใส่มีหีบเด้อพี่น้องเด้อนี่ มันอยากเหนียวแน่นะครับเบิ่งยายหนูเราเฮ็ด ใส่มีหีบ เนาะ ผู้ลางคนเพิ่น บ่ออกเพิ่นก็ฟักเบิดเลยนะครับนี่เห็นบ่เฮาเอาออกเฮาก็ดึงออกแบบนี้นะครับนี่ หนังปลาตองนะครับ นี่ เอาไว้ วันนี้เราจะมีเมนูลาบ ปลาตองนะครับ ตอนเช้า เฮ็ดใบนะครับ เบิ่งกับเอามีหีบนะครับ หรือว่าผู้มี
เลขางเลขอะไรมัน
วิ เออต้องใส่มีดแล่ไว้ซะก่อนนะครับ หรือว่าผู้ใดมีวิธีการ เอาออก นะครับ แบบ ว่ามันทันสมัยมันดีกว่านี้ก็บอกกันเด้อพี่น้อง นี่ครับ ดึงออกเลยนะครับ นี่เห็นบ่นี่ นะหนังมันก็ออกเป็นแผ่นเป็นแผ่นนะครับ มันก็จะเหลือ นะครับเอาก็ฟักเลยนะครับ ฟักเลย ตอนนั้นแล้วก็ตัดหัวออก ใส่มีดและใส่มีดนะครับ ดึงออกหน่อยนึงบ่ให้มีหีบเฮ้าขีบได้นะครับ แท่งกับไปแท่งกับไปหนังมัน หนังปลา แล้วก็หมุนนะครับ หมุนซ้ำหนึ่งแล้วก็ดึง ผมบอกผมมือเฮ็ดบ่เป็นหรอกครับ มีแต่ใจหนูนะครับรัสเซียน นี่เขาก็ดึงออกนะครับ แบบนี้นี่ นี่นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับเนาะ นี่แม่ มรกต
เดี๋ยวเราบอกก็สอนมา
นะครับเนาะ มรกตก็จากเบื้อง ขาวมรกตนะครับ คือบรรยากาศบ้าน <coughs> นอกบ้านหน้าเฮา มอน มอน มากินเนี่ยลูกมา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  มาเด้อมาเด้อมาเด้อ นี่แหละครับสีสันลาบปลาตองเด้อพี่น้อง น้ำต้มรองข้อน้ำซุป นะหาจังเบิง ว่าครอบครัว มีจักคนนะครับ ไปลุ้นกันครับ ตัวนี้ดิบตัวนี้ซุปหัวนะครับ อันนั้นลาบเลือดยอมเล็บ เนี่ยอันนี้ก็บอกเขามาแล้วไม่ไง
มันไม่มองต่างเขาเลย ไปหายาเลย
หอม
ตำ
เออเออแป้ง
แซ่บจ้า
หอม
เราไม่กินเด้อ
ห้องตามสังฆทาน